สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ โลกออนไลน์สามารถทำให้คนหรือสถานที่ดังได้ข้ามคืน แต่สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีวิธีรับมือเหมือนกันนะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมากระแสที่เรียกว่าร้อนแรงที่สุดบนโลกออนไลน์หนีไม่พ้นทุ่งหญ้าหิมะ ย่านเกษตรนวมินทร์นี่แหละค่ะ ที่คนกระหน่ำแชร์กันอยู่บนหน้า Facebook ว่าโอ้สวยนักสวยหนา มีทั้งคนธรรมดา และก็เหล่าดาราที่มาแชร์ภาพ จนทำให้คนเฮโลไปถ่ายรูปกันที่ทุ่งแทบแตกเลยทีเดียวค่ะ กลัวตกเทรนด์ไม่ฮิปสเตอร์ ไม่ slow life หลายคนแค่อยากมีรูปตัวเองสวยๆ ไว้อวดบนโลกโซเชียล เด็ดดอกหญ้ามาถ่ายรูปบ้างอะไรบ้าง บางคนก็ไปเหยียบพื้นหญ้าจนเละทิ้งขยะเกลื่อนกลาด ไม่คิดเหลือเผื่อแผ่ให้คนอื่นๆ เห็นความสวยงามเลยค่ะ ถูกทำลายได้ในเวลาไม่นานหลังจากที่มีภาพทุ่งหญ้านี้แชร์วัน สอง วันเท่านั้นเองค่ะ นอกจากนั้นยังก่อให้เกิดปัญหากับคนในพื้นที่รอบข้างด้วย ไม่ว่าจะเป็นการจอดรถข้างทางจนทำให้รถติดยาวเหยียดเลย โซเชียลทำให้สถานที่ที่ไม่รู้จักดังได้เพียงข้ามคืน แต่ในทางกลับกันก็สามารถทำลายสถานที่นั้นๆ ได้ด้วย ดังนั้นผู้ใช้อย่างเราๆ อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดเราอยากตามไปถ่ายรูปต่างๆ บนโลกโซเชียลที่เคยเห็นภาพกัน ก็ดูแลรักษาสถานที่เหล่านั้นด้วยละกันค่ะ จิตสาธารณะยังเป็นสิ่งที่เราต้องมีอยู่เสมอเนาะ
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้น ซี ทรี ค่ะ
คณะวิศวกรรมศาสตร์ลาดกระบังเปิดหลักสูตรใหม่ นวัตกรรมคอมพิวเตอร์ รับยุคเศรษฐกิจดิจิทัล หัวเว่ยจับมือไลกาพัฒนากล้องบนโทรศัพท์มือถือ เอส ดี card มาตรฐานใหม่รองรับ แปด เค และบันทึกจากหลายกล้องพร้อมกันได้ ไทยพาณิชย์พร้อม หก สถาบันการเงิน สนับสนุนเงินค้ำประกันคลื่น เก้าร้อย ให้กับ True
มาติดตามชมรีวิวเทคโนโลยีย้อนหลังนะคะ รวมไปถึง Weekly ซี ทรี ได้ผ่านทาง ยูทูบ ดอท คอม สแลช ฉัตรปวีณ์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ